สวัสดีครับแฟนเพจลูกสาวหล่าสู่ขู่สุคน มื้อนี้ผู้ขาลูกสาวหล่าบ่ได้เข้าสวนคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่าก็มีแนวฝากแนวต้อนคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องก็เลยเข้ามาทักทายคือเก่าครับ พอดีมื้อเช้านี่พี่น้องมื้อเช้านี่ได้ ได้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการเฮ็ด หลุมพอเพียง ได้จากอ่าพี่เสกเราขออนุญาตเอ่ยชื่อเราเราเราเป็นเจ้าของสวนทุเรียนอยู่อ่า อำเภอนาแก อำเภอนาแกทุเรียนลาวก็ประมาณหกปีแล้วล่ะครับพี่น้อง ผมก็เลยถามเลามื้อเช้าเลาว่าโอ้อ้ายว่าข้อยถามเจ้าแหน่ว่าอั่นเจ้าปลูกพวกบักนาวบักกล้วย หรือว่าบักทุเรียนเจ้าเฮ็ดหยังคืองามแท้ครับผมผมก็ถามเลาเลาบอก ลูกสาวหล่าเดี๋ยวอ้ายสิบอกโตเด้อ สูตรเด็ดมันมีอยู่ว่าเราต้องเฮ็ดหลุมพอเพียงเลาว่า <laughs> ผมก็แปลกใจเดะแม่นหยังน้อหลุมพอเพียงบัดนี้มาแนวใดน้อเลาว่า ผมก็เลยถามเลาเฮ็ดจั่งใดอ้ายหลุมพอเพียงวะเลาว่าบ่ยากเลาว่า โตไปขุด ไปขุดหลุมนี่ ห้าสิบคูณห้าสิบเซน ลึกห้าสิบ กว้างห้าสิบเลาว่าอืม แล้วเฮ็ดจั่งใดพี่โอ๊ยสิยากหยังเลาว่าก็ตัดไม้เป็นท่อนเป็นท่อนลงไปจักสี่ห้าท่อนแล้วก็ เศษผักเศษหญ้าเศษหยังต่างๆก็เทลงไปแล้วให้มันเต็มหลุมน่ะพอมันเต็มแล้วปุ๊บแล้วก็โตก็ไปหา พี วี ซี มาจัก สามนิ้วสี่นิ้วนี่ล่ะเลาว่าแล้วก็มาเอาเลื่อยปาดปาดปาดเป็นเป็นรูเป็นรูเป็นรูให้น้ำมันไหลออกได้แล้วโตก็ไปฝังใส่แล้วเลาว่าฝังใส่แล้วก็เอาน้ำรดทุกมื้อทุกมื้อประมาณสิบห้ามื้อก็ใส่ได้แล้วว่า โอ้ยคือน้อยแท้ล่ะอ้ายวะผมว่าซั้น หลังจากนั้นครบสิบห้ามื้อแล้วโตก็เอาต้นไม้มาปลูกใส่โลดแหล้วเลาว่าพวกหมากโตสิปลูกทุเรียนก็ปลูกทุเรียนใส่เลย ปลูกกล้วยปลูกหยังก็ใส่เลยมันสิงามเลาว่า แล้วมันสิช่วยให้ โตนี่ประหยัดต้นทุนลงหลายเลยโดยเฉพาะพวก อ่าพวกปุ๋ยเคมีนี่โตบ่เชื่อโตลองเฮ็ดแบบอ้ายเบิ่งเด้อเลาว่าแต่ว่าผมก็สิลองเบิ่งอยู่พี่น้องพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับว่ามัน หลุมพอเพียงของพี่เสกนี่สูตรเลานี่ผมก็บ่รู้ว่าเลาเอาสูตรมาแต่ไสนะแต่เลาพาผมเอิ้นว่าหลุมพอเพียงผมก็เลยเอิ้นหลุมพอเพียง เลาว่างาม รับประกันว่างามแน่นอนเลาว่าสิแม่นความเลาอยู่ตั่วครับเพราะว่าสวนทุเรียนเลาก็งาม อ่าสวน ยางเลาก็โอเคอยู่บักนาวบักพริกบักบวบเลาปลูกนี่ฮ้วยผมว่านี่ ผมก็บ่เคยเห็นเลาใส่ปุ๋ยจักเทื่อเนาะ รดแต่น้ำมันงามความเลาอีหลีตั่วนี่ว่า นี่แหละครับประโยชน์ของหลุมพอเพียง ก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับ อ่าแฟนเพจลูกสาวหล่าเนาะผมก็เลยเอามาฝากมาต้อนมาเล่าสู่ฟัง ครับพี่น้องคลิปนี้สั้นๆครับ ฮักแพงแบ่งปันสำบายดีสู่คู่สู่คนสวัสดีครับ